Audio Jungle.
ครับไขข้อสงสัยข้อห้ามนะครับ ใครไม่ควรฉีดวัคซีนโควิด การเตรียมตัวเช็คที่นี่นะฮะ นี่คือล่าสุดนะครับ อัปเดตล่าสุดสำหรับ วันนี้เลยนะครับ ไขข้อสงสัยข้อห้ามนะครับ หมอยงครับ ไขข้อสงสัยนะครับ ข้อห้ามใครไม่ควรฉีดนะครับ หรือเตรียมตัวอย่างไรนะฮะ มาดูกัน อัปเดตเดือนพฤษภาคมนี้เลยนะฮะ ดูเหมือนว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนจะมีอยู่ด้วยกัน สอง ประเด็นคือได้แก่การจองคิวฉีดวัคซีน ซึ่งแน่นอนว่ามีหลายแห่งเปิดให้จองคิวเพื่อรับการฉีด โดยส่วนใหญ่คิวจะยาวกว่าจะได้ฉีดเร็วสุดบางรายต้องรอถึงเดือนกรกฎาคมล่าสุด ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะครับ ออกมาระบุว่าคิวฉีดวัคซีนเต็มถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกสี่ ไปแล้ว เป็นต้นนะ ส่วนอีกหนึ่งปัญหาก็คือความกังวลเกี่ยวกับผลข้างเคียงที่จะเกิดจากการฉีดวัคซีน ซึ่งก่อนหน้านี้มีปัญหาเรื่องของลิ่มเลือดอุดตัน เช่นกรณีของประเทศฝรั่งเศสที่ สั่งชะลอการฉีดวัคซีนออกไปด้วยสาเหตุนะด้วยสาเหตุดังกล่าวนะครับ หมอยงหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะด้านทางด้านไวรัสวิทยาคลินิก ภาควิชากุมารแพทย์เวชศาสตร์นะครับ คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้โพสต์เฟซบุ๊กโดยมีข้อความว่าโควิด สิบเก้า วัคซีน ข้อห้ามนะฮะ หรือใครไม่ควรรับวัคซีนและการเตรียมตัวนะครับ มีคำถามเข้ามามากจริงๆครับ จะรับวัคซีนได้ไหม ขอชี้แจงเลยว่าข้อห้ามสำหรับผู้ที่ไม่ควรรับวัคซีนคือหนึ่งนะฮะ ผู้ที่รับวัคซีนแล้วเกิดแพ้วัคซีนอย่างรุนแรง ถึงขั้นช็อกนะครับ วัคซีนนี้เป็นวัคซีนใหม่ ถ้าให้เข็มแรกก็คงไม่มีใครรู้นะครับ ทุกคนจึง ไม่อยู่ในข้อนี้นะครับ แต่ถ้าให้เข็มแรกแล้วแพ้รุนแรงเข็มสองให้ ไม่ได้แน่นอนนะครับ ต้องเปลี่ยนชนิดวัคซีนครับ ผู้ที่รู้ว่าแพ้ส่วนประกอบ ในวัคซีนก็ไม่สมควรให้นะครับ ในทางปฏิบัติก็คงเป็นการยากพอสมควรที่แพ้ส่วนผสมในวัคซีนนะครับ วัคซีนทั้งหลายนะฮะ ขณะนี้ไม่มียาปฏิชีวนะนะฮะ ไม่มีส่วนผสมของไข่ ดังนั้นผู้ที่แพ้ยา อาหารหรือภูมิแพ้ต่างๆ ไม่ได้เป็นข้อห้ามแต่อย่างใดนะครับ แต่ผู้ที่เคยแพ้อย่างรุนแรงหลังฉีดก็เฝ้าดูอาการอาจจะนานกว่าคนธรรมดาสักหน่อยก็ได้นะครับ สอง สอง ผู้ที่เจ็บป่วยมีไข้หรือเป็นโรคปัจจุบัน ที่ต้องการการรักษาผู้ป่วยวิกฤต ผู้ป่วยที่อยู่ในระยะสุดท้ายของโรค เช่น ผู้ป่วยที่รักษาโดยเฉพาะนอนในโรงพยาบาล ก็ให้เลื่อนไปก่อนนะครับ จนกว่าทุกอย่างอยู่ในสภาพคงที่แล้วนะฮะ และกลับบ้านแล้ว เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเราจะเห็นว่าจะมีข้อห้ามเด็ดขาดน้อยมากนะครับ ดังนั้นผู้ที่มีโรคประจำตัวและดูแลรักษาอยู่เป็นภาวะคงที่จึงจะกิน ยาประจำนะฮะ ถึงจะกินยาประจำก็สามารถให้วัคซีนได้นะครับ เช่นเดียวกับให้วัคซีนไข้หวัดใหญ่นะครับ ถ้าทุกปีเราสามารถ ให้วัคซีนไข้หวัดใหญ่ได้ก็ไม่ ก็ไม่ได้มีข้อห้ามนะครับ เบาหวานความดันนะครับ ก็สามารถฉีดวัคซีนได้ครับ ถ้ารักษาและดูแลอยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับ ยกเว้นเสียแต่ความดันที่ไม่สามารถควบคุมได้นะครับ หรือเบาหวานที่ยังควบคุมไม่ได้มีน้ำตาลสูงมาก ขนาดมีอาการที่ต้องรักษาในโรงพยาบาลก็ให้เลื่อนไปก่อน โรคประจำตัวโรคพันธุกรรมต่างๆ เช่น ทาลัสซีเมีย ก็ไม่ได้เป็นข้อห้ามนะครับ ยาที่รับประทานประจำก็ให้คงรับประทานยานั้นเหมือนปกติ ไม่มีความจำเป็นต้องงดยาก่อนฉีดวัคซีน การกินยากดภูมิต้านทานนะฮะ ก็ไม่ได้เป็นข้อห้ามนะครับ แต่ให้รู้ว่าถ้าฉีดวัคซีนภูมิต้านทานจะขึ้นได้ไม่ดี ถ้าจะหยุดยาก่อนควรปรึกษาแพทย์เพราะในบางครั้งถ้าหยุดยาแล้วโรคกำเริบก็ไม่ควรหยุดนะฮะ ฉีดไปดีกว่าไม่ฉีดถึงแม้ภูมิจะต่ำก็สามารถไปฉีดเพิ่มทีหลังได้ วัคซีนที่ฉีดทุกตัวเป็นเชื้อตายหรือแบ่งตัวไม่ได้อยู่แล้วนะฮะ ผู้ป่วย เอช ไอ วี ก็สามารถฉีดได้ยกเว้นเสียแต่ว่ากำลังมีอาการหรือ ซี ซี โฟร์ นะ ซี ซี สี่ น้อยกว่า สองร้อย ก็ควรจะรักษาเสียก่อนให้ทุกอย่างดีขึ้นแล้วรีบ รีบฉีดวัคซีนนะครับ ผู้ที่กินยาละลายลิ่มเลือดให้ก็ให้กินต่อไปนะฮะ แต่หลังฉีดวัคซีนจะต้องกดรอยฉีดให้นาน ห้าถึงสิบ นาทีเพื่อป้องกันเลือดออกง่ายนะครับ ใครทานกาแฟอยู่เป็นประจำทุกวันก็ทานไปนะครับ ใครถ้าใครทานนานๆครั้งก็ไม่ควรทานกาแฟวันที่ฉีดวัคซีนนะครับ หรือใครไม่ทานก็ไม่ควรทานวันฉีดวัคซีนนะครับ เพราะจะทำให้หัวใจเต้นเร็วและบีบเส้นเลือดความดันจะขึ้นสูง คนที่ทานประจำร่างกายปรับตัวได้อยู่แล้วนะฮะ ถ้าหยุดทานกาแฟจะรู้สึกหงุดหงิดและปวดหัวเอาได้ง่ายๆ ไม่ได้มีข้อบ่งชี้ว่าผู้ที่ทานกาแฟเป็นประจำทุกวันต้องหยุดกาแฟ ผู้ที่ทานยาบีบเส้นเลือดเช่นยารักษาปวดหัวไมเกรน ถ้าหยุดได้ก็ควรจะหยุด ก็ควรจะต้องหยุด ถ้าปวดหัววันนั้นและหยุดไม่ได้ ก็เลื่อนวันฉีดออกไป วันฉีดวัน วันฉีดวัคซีนไม่ให้ร่างกายขาดน้ำ รับประทานอาหารให้เต็มที่แบบปกติ แต่ก็ไม่ต้องถึงกับกินน้ำหลายๆลิตรอย่างที่มีการพูดกัน ให้มั่นใจว่าร่างกายเราไม่ได้ขาดน้ำ ถ้าอย่างที่ส่งต่อกันให้กินวันละ ห้าถึงหก ลิตร ไม่แน่ใจว่าสถานที่ฉีดจะมีห้องน้ำให้เข้าเพียงพอหรือเปล่านะฮะ ดู ดูก็แล้วกันว่าถ้าสถานที่ไม่มีที่ปรับอากาศอากาศร้อน ก็ทานน้ำให้มาก ถ้าอยู่ในห้องแอร์ที่เย็นก็อย่าให้ขาดน้ำก็แล้วกัน คงไม่ต้องถึงกับกินมากอย่างที่บอกในสื่อต่างๆ การเตรียมตัวฉีดวัคซีนก็เหมือนอย่างที่เราไปฉีดวัคซีนกันทุกปีป้องกันไข้หวัดใหญ่ พักผ่อนให้พอ ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้น ผ่อนคลาย เพราะสภาพที่อยู่ สภาพที่เป็นอยู่ตอนนี้หลายคนเดินเข้ามาก็เกิดความกลัว วัดความดันก็พุ่งสูงขึ้นหมดนะ พุ่งสูงกันหมด และหลังฉีดก็มีการเป็นลมได้ เหมือนกับที่เราพบบ่อยกับการเจาะเลือดแล้วหลายคนเป็นลม การเป็นลมดังกล่าวไม่ได้เกิดจากการแพ้ยาฉีดแต่อย่างใด หน้าซีดจนหลายคนกลัวที่ ที่จริงแล้วเป็นเรื่องที่เราเห็นกันบ่อย ไม่มีอันตรายอย่างใดเลย ชีวิตทุกคนต้องเดินหน้า การฉีดวัคซีนก็ให้คิดว่าเหมือนอยู่ในภาวะปกติ ที่เราให้วัคซีนกันในชีวิตประจำวัน แล้วทุกอย่างจะผ่านไปด้วยดี ขณะที่ อนุทินนะครับ ประธานราชวิทยาลัยอายุรแพทย์แห่งประเทศไทย โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวโดยมีข้อความว่า วัคซีนโควิด สิบเก้า กับผู้ที่มีโรคประจำตัว ผลการศึกษาในประเทศพบว่าผู้ป่วย โรคเรื้อรังเพียง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้รับคำแนะนำจากแพทย์ที่ดูแลตัวเองเกี่ยวกับการรับวัคซีนโควิด สิบเก้า มีถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่ยังไม่แน่ใจว่าจะรับวัคซีนโควิด สิบเก้า ดีหรือไม่ โดยมีเหตุผลสำคัญใน เรื่องผลข้างเคียง ความปลอดภัย ผล กับโรคของตนเอง และประสิทธิภาพของวัคซีน แต่ แล้วยังพบว่า สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ มีน้ำหนักเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หยุดออกกำลังกาย ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ พบว่ามีปัญหาทางด้านสุขภาพเพิ่มขึ้น และ สามสิบสาม ปัญหาโรคเรื้อรังแย่ลงระหว่าง ระหว่างการระบาด ผลสำรวจนี้คงไม่แตกต่างจากเมืองไทยสักเท่าไหร่ วันนี้เลยขอเอาประเด็นการรับวัคซีนโควิด สิบเก้า สำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัวมาเขียนให้ดูกันครับ ทำไมผู้ที่มีโรคประจำตัวจึงควรได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า ผู้ที่มีโรคประจำตัวมักมีอาการรุนแรงเมื่อเป็นโควิด สิบเก้า รวมทั้งอาการที่มีการกำเริบของโรคที่เป็นอยู่เมื่อมีการติดเชื้อ ทำให้อาการรุนแรง อาการยิ่งรุนแรงขึ้น และทำให้เสียชีวิตมากกว่าผู้ที่ไม่มีโรคประจำตัว ถึงแม้การศึกษาทางคลินิกของ วัคซีนทุกตัวในปัจจุบันมีผู้ป่วยที่โรคประจำตัว ร่วมในการศึกษาไม่มากนัก เพราะส่วนใหญ่เป็นการศึกษาในบุคลากรทางการแพทย์และประชาชนทั่วไป ข้อมูลที่มีอยู่แสดงแสดงว่าวัคซีนอาจมีประสิทธิภาพลดลง ในผู้ที่มีโรคประจำตัวบางโรค โดยเฉพาะผู้ที่มีภูมิต้านทานต่ำ แต่ผู้เชี่ยวชาญทั่วโลกก็แนะนำให้ผู้ป่วยเหล่านี้ได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า เนื่องจากผลดีจากวัคซีนในการลดความรุนแรงของโรคและมากกว่าผลเสียที่เกิดขึ้นจากวัคซีน เช่นเดียวกับผู้ที่ไม่มีโรคประจำตัว ผู้ที่มีโรคประจำตัวจะจะเกิดเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์จากวัคซีนโควิดมากขึ้นไหม เหตุการณ์ไม่พึงประสงค์ที่ไม่รุนแรงเช่นอาการปวดบริเวณที่ฉีด อาการไข้ อาการปวดเมื่อยตามตัว ไม่ได้เพิ่มขึ้นในผู้ที่มีโรคประจำตัวเมื่อเทียบกับผู้ที่ไม่มีไม่มีโรคประจำตัว ขึ้น ไม่ไม่ได้เพิ่มขึ้นในผู้มีโรคประจำตัวนะครับ เมื่อเทียบกับผู้ที่ไม่มีโรคประจำตัวนะฮะ และรายงานการเกิดเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์ที่รุนแรงเช่นภาวะหลอดเลือดดำอุดตัน ร่วมกับเกล็ดเลือดต่ำ ร่วมกับเกล็ดเลือดต่ำหลังการฉีดวัคซีนที่มีรายงานในต่างประเทศประมาณหนึ่งในแสนราย ส่วนใหญ่กลับพบในคนอายุน้อยที่ไม่มีโรคประจำตัว ผู้ที่มีปัญหาหลอดเลือดอุดตัน มาก่อนจึงสามารถรับวัคซีนโควิด สิบเก้า ได้นะ ผู้ที่มีปัญหา หลอดเลือดอุดตันมาก่อนนะฮะจึงสามารถรับวัคซีนได้นั่นเองนะครับ หรือปฏิกิริยาที่เกี่ยวข้องกับความเครียดนะครับหรือ ไอ เอส อาร์ อาร์ นะจากการฉีดวัคซีนกับ วัคซีนโควิด สิบเก้า ซึ่งทำให้มีอาการชาอ่อนแรงคลื่นไส้วิงเวียนเป็นลมตามัวพูดไม่ชัดเกร็งก็มักเป็นในผู้หญิงอายุน้อยเป็นกลุ่มก้อนนะฮะโดยไม่พบความผิดปกติของสมองดังนั้นผู้ป่วยที่เป็นโรคหลอดเลือดสมองอัมพฤกษ์อัมพาตหรือลมชักก็สามารถรับวัคซีนโควิด สิบเก้า ได้ครับ ผู้ที่มีโรคประจำตัวได้รับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า แล้วโรค ที่เป็นจะแย่ลงไหมนะครับ ผู้ที่มีโรคประจำตัวได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า นะฮะ แล้วโรคที่เป็นจะแย่ลงไหมยังไม่มีข้อมูลรายงานว่าเมื่อผู้ป่วยที่เป็นโรคประจำตัวเช่นโรคทางเดินหายใจเรื้อรังโรคหัวใจและหลอดเลือดโรคไตวายเรื้อรังโรคหลอดเลือดสมองโรคอ้วนโรคมะเร็งโรคเบาหวานโรคความดันโลหิตสูงโรคภูมิแพ้โรค เอช ไอ วี โรคไทรอยด์โรคผิวหนังและโรคอื่นๆจะมีอาการแย่ลงหรือกำเริบหลังได้รับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า แต่มีข้อความข้อควรระวังสำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัวในการ รับวัคซีนคือในช่วงที่รับวัคซีนจะต้องไม่มีการกำเริบของโรคครับเช่น ผู้ป่วยโรคหอบหืดมีอาการหอบมากขึ้นก่อนฉีดผู้ป่วยโรคหัวใจมีอาการ เจ็บแน่นหน้าอกหรือเหนื่อยหอบผู้ป่วยโรคเบาหวานที่มีอาการเฉียบพลันผู้ป่วยโรคมะเร็งที่กำลังอยู่ในช่วง ได้รับเคมีบำบัดหรือมีไข้ก่อนให้วัคซีนและผู้ป่วย ความดันโลหิตสูงที่ความดันโลหิตสูงขั้นวิกฤตผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัวและมีอาการกำเริบของโรคเหล่านี้ควรได้รับการดูแลรักษาจนอาการกำเริบดีขึ้นแล้วจึงสามารถฉีดวัคซีนได้หากมีข้อสงสัยว่ามีข้อห้ามในการฉีดวัคซีนหรือไม่ควรปรึกษาแพทย์ที่ดูแลรักษานะครับอย่างไรก็ดีรัฐบาลอย่างไรก็ดีนะครับฐานเศรษฐกิจนะครับได้รวบรวมข้อมูล จากกรมควบคุมโรคและกระทรวงสาธารณสุขเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนในประเทศไทยตั้งแต่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ จนถึง ยี่สิบสอง พฤษภาคม หกสี่ พบว่ามีการฉีดวัคซีนไปแล้วนะครับ สองล้านแปดแสนหกหมื่นห้าพันสิบเก้า โดส ประกอบด้วยเข็มที่หนึ่งจำนวน หนึ่งล้าน แปดแสนนะครับ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นแปดพันสามร้อยสามสิบสอง ราย และเข็มที่สองจำนวน เก้าแสนหกหมื่น หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า รายนะครับ ก็กำลังจะเฉียดล้านครับนะครับ สำหรับโดสสองนะครับ ส่วนโดสหนึ่งก็ตีไปที่ล้านเก้าครับนะฮะ โดสนะฮะล้านเก้าโดสนะ ล้านเก้านะฮะแต่ว่าคนป่วยนะฮะหรือคนที่มีผลกระทบ เอ่อเข้าใจว่าไม่ถึงพันนะ ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ที่แน่ไม่มีแสนนะครับนะครับไม่เป็นแสนไม่เป็นแสนรายนะ ฐานเศรษฐกิจเขียนเจมคอมอ่านขอบคุณครับ